สวัสดีครับ พบกับพี่ซิมอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมารู้จักกับวงจรไฟฟ้าพบได้บ่อยที่สุด สาม ประเภท ได้แก่ วงจรอนุกรม วงจรขนาน และวงจรผสม ไปทำความรู้จัก วงจรเหล่านี้ว่าคืออะไร ลักษณะและมีการคำนวณอย่างไร ไปชมกันเลยครับ วงจรอนุกรม ในวงจรอนุกรม กระแสไฟฟ้าจะไหลในเส้นทางเดียวกันหมด ซึ่งหมายความว่าถ้ามีอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งเสียหรือขาด วงจรทั้งหมดก็จะไม่ทำงานข้อเสียของวงจรอนุกรมคือ ถ้าหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งดับ ดวงอื่นก็จะดับไปด้วย แต่ข้อดีก็คือวงจรนี้สามารถควบคุมกระแสให้เท่ากันทุกจุดได้ง่าย หลักการของวงจรอนุกรม กระแสไฟฟ้าเท่ากันทุกจุด แรงดันไฟฟ้ารวม V รวม เท่ากับ วี หนึ่ง บวก วี สอง ความต้านทานรวม R รวม เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ตัวอย่างการคำนวณ วงจรขนาน ถ้าเราต่ออุปกรณ์ให้แต่ละชิ้นมีทางเดินกระแสไฟของตัวเอง แบบนี้เรียกว่าวงจรขนาน ข้อดีของวงจรขนานคือ ถ้าหลอดไฟดวงหนึ่งเสีย หลอดไฟดวงอื่นก็ยังทำงานได้ตามปกตินั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมในบ้านของเราใช้วงจรขนานเป็นหลัก เพราะถ้าหลอดไฟดวงหนึ่งดับ ไฟดวงอื่นยังติดอยู่ หลักการของวงจรขนาน แรงดันไฟฟ้าเท่ากันทุกแขนง กระแสรวม I รวม เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง ความต้านทานรวมคำนวณแบบผกผัน ตัวอย่างการคำนวณ วงจรผสม บางครั้งเราต้องการข้อดีจากทั้งวงจรอนุกรมและวงจรขนานรวมกัน นั่นจึงเป็นที่มาของวงจรผสม เช่นในบ้านของเรา ปลั๊กไฟมักเป็นวงจรขนาน เพื่อให้ใช้งานอุปกรณ์หลายตัวได้พร้อมกัน แต่บางจุดก็อาจมีวงจรอนุกรม เช่น สวิตช์เปิดปิดไฟของห้อง หลักการของวงจรผสม อนุกรมและขนานรวมกัน ตัวอย่างการคำนวณ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวงจรไฟฟ้าทั้ง สาม ประเภท หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม วันนี้พี่ซิมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ